สวัสดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE วันนี้ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Mooer นะครับ Mooer นี่เขาออก amp นะครับที่เรียกว่า เหมือนค่ายของพวกแท้งจีหรือค่ายอื่นๆดังๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการ profile amp นะเสมือนจริง ใช้คำว่าเสมือนจริงดีกว่าเพราะมันไม่ใช่ amp จริงนะครับเพราะว่าเขา copy หรือคัดลอกมาถูกไหม มันจึงไม่ใช่ amp จริงๆนะฮะเขาเรียกว่า profile amp ซึ่งเอามาลงในตัวเจ้า Mooer นะครับตั้งแต่น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่า1150ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะถ้าจำข้อมูลผิดต้องขออภัยแต่ ที่จำได้คือน่าจะตั้งแต่200ถึง 1,000 นะครับนะ GE นะครับนะ ก็ ลงได้เลยนะครับหรือเรียกว่าดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองปิด delay กับ reverb ให้ฟังแบบ amp แบบจริงๆเลย อันนี้เป็น Friedman นะครับ อุ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมปรับให้มันแบบว่า พุ่งๆหน่อยนะครับจริงๆแล้วเราจะใส่พวก ย่านกลางเข้ามาอีกก็ได้นะครับให้มันหนาขึ้นอีก เห็นไหมครับเราจะเพิ่มความหนาเข้ามานะครับโดยการแต่ง EQ นี่คือแอมแบบ แอมกับ cab เขานะแอมกับ cab แบบ pure ๆเลยนะครับจะใส่พวก reverb ไปนะ ใส่ delay หน่อยนะ โอ้โหบอกได้เลยใครขายตอนนี้บอกได้เลยฮะ เสียดายจัดบอกได้เลย ดีมากนะครับดีมากเลยล่ะนะครับสำหรับเจ้าตัวของ โปรไฟล์นะครับที่ทำมาใหม่นะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกเพียบเลยนะเดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนนะ อันนี้ก็มีอีกหนึ่งหัวแอมอันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นอะไรวะ power อะไรสักอย่างไม่แน่ใจ power disc นะ อันนี้คือผมยังไม่ได้แต่งเสียง อะไรมากมาย โอ้โหเสียงแบบใหญ่ๆเลยนะครับ มากันแบบว่า ใหญ่ๆ โอ้โห ครับนี่แต่ละแอมใช้ได้ แล้วยิ่งเสียงคลีนนะโหแบบได้ ดูดิเสียงคลีนนะ Fender โหได้เลยนะแอม Fender ครับ Fender Deluxe เลยนะครับ63อุ้ยได้เลย ได้เลย โอ้โห เป็นไงแบบ มันเสมือนเลยอ่ะมันเสมือนเลยดีกว่านะใช้ได้เลย นะครับแล้วก็มีเสียงอื่นๆที่ผม เซฟไว้อีกครับ นี่ก็เป็นแบบว่า power disc แล้วก็มีอื่นๆอีกอะไรนะ มีแหลกด้วยนะครับ โอ้โห ได้เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> อันนี้คือรีวิวแบบคร่าวๆนะคือมีอะไรอีกเพียบนะเมซงเมซ่าอะไรพวกนี้ คุณดูแอมเมซ่าโอ้โหแบบว่า อันนี้คือผมคลิกแล้วเล่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับคือไม่ได้ไปแต่งอะไรมันเลยนะฮะ ผมปรับแค่ระดับเสียงความดังแค่นั้นเอง โอ้โห แน่นอนนะนี่ก็ เป็นอีกอันนึงน่าจะเป็น Mesa แบบ clean หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ clean Mesa แบบ clean แล้วก็มี SG9 น่าจะเป็น แต่บางอันนะครับผมบอกเลยว่าต้องเลือก cab ให้ เลือก cab ให้เหมาะกับเขา อันนี้คือยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับนะคือคลิก ให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับโหคือมีเพียบแล้วก็เยอะมากๆด้วย นะครับบอกได้เลยครับใครขายตอนนี้เสียดาย ยังไม่มีโอกาสได้ลองแอมดีๆนะครับจาก ค่าย Mooer ผมบอกได้เลยเสียดายมากแล้วก็มีอีกเพียบเลยนะอันนี้คือผมโหลดมาแบบว่า มารีวิวให้ท่านได้ฟังก่อน โอ้โหคุณฟังเสียงดิเห็นไหม โอ้โหขยี้สะใจ อันนี้ยังไม่ได้ boost distortion เลยนะ นี่เดี๋ยวต้องลอง boost เป็นพวก808นะ นี่ขอ boost เป็น808นี่มันจะเล่นง่ายมาก ไม่ต้องดีดเลย โหคือความแรงเหลือๆ โอ้ย เหลือกินครับ บอกได้เลยใครขายเสียดายต้องลองแอมก่อนเดี๋ยวผมกำลังจะ ผลิตนะครับในไฟล์เสียงของผมที่เป็นส่วนตัวของผมแล้วก็จะลงไว้ใน Google Drive ใครที่ซื้อไฟล์เสียงไว้อยู่แล้วก็โหลดได้เลยใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ลงทะเบียนแล้วก็ รับลิงก์ Google Drive ไปได้เลยนะครับบอกได้เลยครับนะไม่ธรรมดาแน่นอนนะถ้าธรรมดาใน JUMBOH GUITAR FIRE ไม่ทำแน่นอน <laughs> ไหนๆเสียเวลาแล้วต้อง ได้ของที่ดีไปใช้อย่างเช่น Friedman ตัวนี้คือแบบโอ้โหเดือดได้เลย คุณฟังเสียงหน่อยไหม เห็นไหมเราจะสามารถที่จะปรับพวกEQ ต่างๆให้มันแบบ หนาขึ้นอีกได้นะจะไปปรับความหนาได้อีก เนี่ยเห็นไหมพอปรับความหนา เห็นไหมจะปรับให้มันบุมบัมบุมบัมนี่กัน คือถ้าคุณชอบแบบไหนคุณบอกผมมาแค่นั้นเองครับผมจัดให้คุณได้หมดนะคุณจะเอาหนาแบบอ่ะ หนาแบบว่าไม่ต้องแหลมเลย เนี่ยอย่างนี้ก็ยังได้เลยเห็นไหม คือทำได้หมดนะครับผมนะฮะอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน นะเพราะว่าพวก EQ พวกนี้ผมรู้หน้าที่มันดีแล้วก็ ทำความเข้าใจกับมันมาค่อนข้างขู่คือครบทุกแบรนด์ในประเทศไทยที่มีเอฟเฟกต์อยู่ตอนนี้นะครับ เล่นมาหมดทุกตัวแล้วก็ คัด EQ คัดย่านต่างๆเนี่ยคือแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับก็ได้เสียงที่ต้องการแล้ว โอ้ยจัดไป